ผมพู้นน่ะ
อุ้ยมึงที่ละครับ
โอ
อุ้ย
้ย
ต้องเฮ็ดหน้าฮ้อนนี่ดีเนาะ
แม่นครับผม
ถือว่าเป็น โอกาสดีเลยครับที่สองบ่าวเฮ็ดสำเร็จแล้วครับผม หลายอยู่ตอนนี้มึงนี่
อู้ มันเป็นลูกกอล์ฟครับผม
เมียนครับมึงเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยมึงเนี่ยพี่น้อยๆเพิ่น
อุ้ยดอกน้อยหลายดีครับผม
หลายแห้งครับ
เก็บไปเลยบ่
นี่เห็นบ่นี่เพิ่นเริ่มฟอแล้วครับนี่
แม่นครับผมเพิ่นนอกอากาศครับผม
แมนอากาศเย็นครับผม
ได้เก็บเห็ดเฟืองแล้ว
<laughs> เฮ็ดมาเท่าไดปีพี่น้องเอ้ยกระทั่งสำเร็จครับผม เนี่ย
อุ้ยอากาศเพิ่นเย็นครับผมงามเลยครับป่านนี้
ครับแมนครับ แมนครับผม
อุ้ยดอก อุ้ยกำลังพอแกงเลยครับผม
กำลังพอดีพองามเลยครับนี่ มา นี่ กินง่ายๆเลยเปล่า
จุ่มพี่ได้เบิดครับผม
แมนครับ
ออกมาในหลายเด้อครับผม
คันอากาศร้อนก็สิได้ออกได้เก็บหลายอยู่ครับผม สวัสดีครับมื้อนี้กลับมาพบกับสองบ่าวอีกเช่นเคยครับมื้อนี้สองบ่าวพาพี่น้องมาเก็บเห็ดครับผมมื้อนี้สองบ่าวเปิดเก็บเห็ดเห็ดหยังเกาะเห็ดเฟืองเห็ดเฟืองครับผมนี่อุ้ยเป็นเม็ดน้อยๆเต็มเลยครับ
ให้สร้างครับผม
แต่เผอิญมาพออากาศเย็นครับพี่น้อง
โอ้เพิ่นนอกครับผม
เมียนครับ นี่เม็ดน้อยเพิ่นยังหลายอยู่เด้อครับนี่มึงเนี่ย
โอ
อุ้ย
้ย
เนี่ยครับนี่
ยังหลายอยู่เด้ครับผม
แม่นย่านแต่เพิ่นนอกนี่แหละครับ
แม่นครับอ๋อ
คันบ่นอกก็สิโชคดีไปเนาะ
ยังเก็บพอได้แกงอยู่ครับผม
แม่นครับ
นี่พี่อากาศมันเย็นแห้งครับผม
แม่น
ได้เก็บเห็ดเฟืองแล้ว
<laughs> เฮ็ดมาเท่าไดปีพี่น้องเอ้ยกระทั่งสำเร็จครับผม เนี่ย
อุ้ยอากาศเพิ่นเย็นครับผม
แม่นครับ แต่ไข่แหน่ยังก็เว้นเพิ่นกับ แดดส่องหมองนี้อยู่เพิ่นก็เอาอยู่เนาะ
ครับ
ที่ล่ะ พี่ เอาอยู่บ่ดอกซ้ำนี่บ่
เอาอยู่ครับ
ย่านเพิ่นนอกเนาะ
แม่นครับ
มาพี่มา
พี่ดอกใหญ่เด้อครับผม
อุ้ยเบิ่งแน่พี่น้อยๆเพิ่น
อุ้ยดอกน้อยหลายดีครับผม
หลายแห้งครับ
เก็บไปเลยบ่
นี่เห็นบ่นี่เพิ่นเริ่มฟอแล้วครับนี่
แม่นครับผมเพิ่นนอกอากาศครับผม
แม่นอากาศเย็นครับผม นี่ครับเพิ่นเริ่มเหี่ยวเขาแล้วครับนี่ อากาศเย็นมาก
แม่นครับ หนาวแห้งครับผม
แม่นครับ
พี่โอ้ยตะโปะอีกครับผมพูดน่ะ
นี่ อุ้ยมึงที่ละครับ
โอ
อุ้ย
้ย
ต้องเฮ็ดหน้าฮ้อนนี่ดีเนาะ
แม่นครับผม
ถือว่าเป็น โอกาสดีเลยครับที่สองบ่าวเฮ็ดสำเร็จแล้วครับผม หลายอยู่ตอนนี้มึงนี่
อู้ มันเป็นลูกกอล์ฟครับผม
เมียนครับมึงเนี่ยอุ้ย
อุ้ย
ถ้าเพิ่นสมบูรณ์อีหลีเนาะ
แม่นครับผม
ไป
พุ่นฟังพุ่นกะ
คุณครับ เอาได้อยู่ได้เบานั่น
เอาได้อยู่ครับผม
มาเดี๋ยวเพิ่นสิ
เพิ่นสิพอครับผม
ฟอครับ อากาศเพิ่นเย็นแห้งครับ
ครับบ่าวเฮ็ดทดลองสองลงเด้อครับผม
แม่นครับ
นี่บ่
นี่มีแต่เม็ดหน่อยครับตรงนี้
พุ่นครับเม็ดน้อยๆเต็มเลย
แมนเบิดครับนี่พี่ อุ้ยพี่
โอ้ย
แมนเบิดได้ครับนี่
เพิ่นสินอกอากาศแล้วครับผม
แมนครับ ก็สิเอาครับเก็บได้แล้วครับ
เก็บได้เห็นบ่
ย่าน
นี่ครับ
เพิ่นฟอแล้วเพิ่นเหี่ยวไปเลยไหม
โอ้ย ดกแห้งครับผม
นี่ ตัวนี้ก็สิเลือกเอาแล้วครับ มื้ออื่นสิมาจอบเบิ่งใหม่ก็สิใหญ่อยู่ครับ
เอาไปเลยบ่สู้มันแล้วเอาไปเลย อุ้ย
นี่แหละครับ
พอได้แกงอยู่เด้ครับผม ให้พาพี่น้องไปเก็บเห็ดอีกครับผมเห็ดนางฟ้าเห็ดอันนี้แหละครับผม
แม่นครับ นี่ครับ อุ้ยเม็ดน้อยออกหลายแห้งครับ
มันพอไหมบ่าวนี่แม่นบ่
แม่นนี่เหี่ยวแล้ว
มันเหี่ยวครับผม
ต้องเก็บออกแล้วล่ะครับนี่
อากาศหนาวเนาะ
นั่นเหี่ยวแล้วครับแต่ตัวนี้ยังบ่ทันเป็นหยัง
ครับ
มื้ออื่นมาเบิ่งใหม่
อยู่ข้างในทำนี่
นี่ครับ
ต้องคุ้มย่างขนาดครับผม
แม่นครับ
นะ แต่พวกแกงอยู่ครับผม
อู้ได้แกงหนึ่งแล้วครับนี่
เฮ็ดทดลองเนาะ
แม่นครับ
บ่เคยเฮ็ดสำเร็จจักเทื่อครับผม
เฮ็ดมาหลายปีแล้วครับสองบ่าวนี่เพิ่งมาสำเร็จปีนี้เนาะ
ครับผม
ไปครับไปเบิ่งเห็ดนางฟ้าต่อครับผม
เก็บเห็ดนางฟ้ากันต่อเลยครับผม
เห็ดนางฟ้าครับผม
พี่น้องเพิ่นสั่งไว้เนาะ
แม่นครับผม พี่ อุ
อุ้ย้
ยนี่ครับ
ดอกงามๆเลยครับป่านนี้มื้อนี้
แม่นครับผม
อุ้ยดอก อุ้ยกำลังพอแกงเลยครับผม
กำลังพอดีความงามเลยครับนี่ นี่ กินง่ายๆได้บ้าง
ง่ายตัว <laughs> บ่ได้ไปหาเห็ดในป่า <laughs> จักมื้อสองมื้อพุ่นล่ะครับผม
แม่นครับ
ขามัน แน่นแฮงบ่บ่าว
ขาเพิ่นแน่นแห้งครับผม
ออกให้เบิดเด้อ บ่เบิดบ่ออกเด้อ
ครับ บางอันก็ออกง่ายๆครับนี่ ครับ
แห้งบ่บ่าวรอบนี้
รอบนี้บ่แห้งครับผม บ่าวผมอัดน้ำซะเต็มที่ <laughs> สิไปแห้งจังไหน ดอกน้อยเพิ่น แต่เพิ่นเหี่ยวแล้ว
ค่อยๆก็ได้บ่าว ค่อยๆงัดออก
ดอกมันสิแตก
คือสิงัดยากแฮงครับผม ขามันเต็มจุกครับ
แม่นครับ
มันมาเอาออกบ่เบิดเห็นบ่
พี่มา ลองอันจะดึงออกได้ครับผม
นะอยู่ฟังสิก่อน
ถือว่ารอบนี้ก็ออกหลายมือเติบอยู่เนาะ
ครับ ต่อไปสิเป็นเห็ดขอนในภาคบ้านครับผม
แม่นครับผม
อากาศเพิ่นร้อนแล้วบัด เห็ดนางฟ้าก็สิพัก
แต่ว่ามื้อนี้ก็สิได้เก็บเห็ดขอนอยู่ครับผม ออกมา ก็ออกอยู่เนาะ
ครับ
แต่ออกบ่หลายครับเพิ่นหนาวอากาศเย็นครับผม
คือจั่งเห็ดฟางนะครับผม
แม่น
ออกแล้วก็ดอกพอไปเลยครับ
แม่นครับผม นี่ครับ มื้อเช้าก็เก็บไปส่ง ร้านอาหารตามสั่งเนาะ
บ่ได้ถ่ายครับผม
แม่นครับผมเพิ่นโทรมาเลงเอาครับผม เพิ่นว่ามีคนมาสั่งต้มยำแล้วว่าซั่น นี่ครับ
เป็นจุกเป็นจุกอยู่ครับผม
แม่นครับ มันจุกกระดึงบ่ได้ได้บ่ ขาเพิ่นเต็มหูครับเพิ่นแน่นเลย พี่บ่ะ
รอบนี้เก็บทั้ง3เห็ดเลยครับผม
แม่นครับ
บ่จักเห็ดเฟืองบ่จักเห็ดนางฟ้าครับผม
แม่นครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นเห็ดขอนครับบัด
ครับ
เห็ดขอนออกอยู่ครับออกบ่หลาย แต่คันอากาศร้อนนี่เพิ่นก็สิออกหลายอยู่ครับ ดอกน้อยๆเพิ่นออกบ่ได้ไหม นี่ตรงกิ่มออกนะครับนี่
อืม
ขาเพิ่น
ดอกน้อยก็ยังเหลือหลายเนาะ
แม่นครับผม กำลังเริ่มออกใหม่ก็มีครับนี่
ผู้ใดจุ่มนี่ครับได้เบิดเด้ครับผม
ได้เบิดเลยครับนี่จุ่มนี่ นี่พี่ แม่นเบิดนะครับนี่ อากาศก็ยังเย็นคือเก่าเด้อครับพี่น้อง
จุ่มนี่ครับ
อ๋อ เนี่ย
พูดอะ
อุ้ยงามๆเลยครับนี่ เห็นทุกมือกับสะออนทุกมือนะครับพี่น้อง
แม่นครับขึ้นชื่อว่าเห็ดนี่ครับ
ยมนี้ได้เบิดเลยครับ งานก็ง่ายง่ายครับพี่น้อง
เมื่อก่อนนี่ที่แห้งเบิดครับ
แมนครับ
ตอนนี้หูท่านเพิ่น ก็เลยบ่แห้งเลยบัดครับผม
ก่อนลูกค้าบ่ได้นะครับ ได้กินมันสองเบา
ครับ ว่าสิเก็บเห็ดฟางให้พี่น้องเบิ่งดีๆครับผม
อากาศก็เย็นมาอีกครับผม
นะครับอากาศก็เย็นมาก
เพิ่งเย็นมาได้4-5 มื้อเนาะ
ครับ
เห็ดฟางก็เลยชะงักเลยครับผม
ฝั่งนี้มี
ฝั่งนี้ก็มีเปล่า มีบ่จักจุกดอก ไปจุกคุณมา นี่เพิ่นบ่ออกแล้วดอกน้อยๆเพิ่นเริ่มเหี่ยวแล้ว
เอาเลย
มันแหง่กันหลาย นี่ มึงดีล่ะ จุกเพิ่นจนเต็ม
เหนียวครับ
ขาเพิ่นยาว นี่ตัวนี้
แห้งแล้ว
แม่นครับบ่ทันแห้งแต่สีเปลี่ยนซื่อครับนี่
แม่นบ่ พาพี่น้องไปเก็บเห็ดขอนครับผม
เก็บเห็ดขอนครับผมทีนี้
ไป เปลี่ยนอุปกรณ์ครับผม
เปลี่ยนอุปกรณ์
ได้หลายเด้อครับผม
แต่หลายเติบครับผมนี่
ครับ
เห็นนางฟ้าเฮานี่
ไปเก็บเห็ดขอนครับผม จุ่มพี่ไดเบิดครับผม
แม่นครับ
ออกมาในหลายเด้อครับผม
คันอากาศร้อนก็สิได้ออกได้เก็บหลายอยู่ครับผม
จะจุ่มก็จุ่มอยู่ ไม่ใช่ได้ออกบ่หลายครับ
แม่นครับ
อากาศมันเย็น
เดี๋ยวดอกกำลังงามๆครับผม
รอบนี้ผสมผสานเลยครับผม 3 อย่าง 3 เห็ด
แกงเป็นเห็ดร่วมเลยครับ
<laughs> ครับผม
ปีเปล่าจุ่มนี่
ดอกบ่อวบแต่ว่าดอกใหญ่แห้งครับผม
ดีมาเอามื้ออื่นเช้าครับ
ครับผม
ผมมาเก็บไปซุป ไปพี่บ้าน เรื่องดอกใหญ่ดอกหนาคือเก่าครับ ครับ จุ่มนี่ก็ดอกกำลังงามครับ กำลังแกงแซ่บเนาะครับซ้ำนี่ นี่ล่ะ
ครับ
ขนาดฮ้อนเพิ่นก็สิออกหลายกว่านี้เด้อครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นหนาวมาพอดีครับ
ยังมีดอกหน่อยครับผม
แม่นครับ เพิ่นกำลังเดิน นี่ตัวนี้
แม่นครับผม
ไม่เอามือเสาครับ
ไปออกไปนะครับผม
นี่ยุ่มนี่บ้านไหนเอาอยู่เปล่า
เอาอยู่บ่
เอาอยู่ยุ่มนี่
แกงใส่กันเนาะ3อย่าง
แม่นครับผม
คือสิแซ่บครับ
เมื่อวานแล้วนี่แกงเห็ดเป็นเห็ดร่วมครับ นี่แหละครับ ขาเป็นขาดอกเป็นดอกเลยครับนี่
นี่ครับผมเดี๋ยวสองเบาสิไปยามเบิ่งหน่อไม้ครับผม
แมนครับ
ไปหามาแกงใส่หน่อไม้
อุ้ยฟองผิดกับมีตัวนี้
ใส่
นี่โอ้รอบนี้ อันนี้เป็นชุดแรกครับนี่เริ่มออกมาอีกแล้วครับนี่ เชือกมันกำลังเดินครับ
ครับผม
นี่ครับ
ผลงานสองบ่าวครับผมมื้อนี้
หมาคือเก่าครับมื้อนี้
หมานคือเก่าหมานอยู่บ้านครับผม
<laughs> มาอยู่บ้านครับผม
<laughs>
นี่แหละครับสามสหายสามเห็ดเฮาครับผมมื้อนี้
ครับเห็ดฟางเห็ดขอนเห็ดนางฟ้าครับผม
แมนครับผม แกงเห็ดร่วมเป็นตะแสบครับผม
โอ้เบิ่งติล่ะครับผมร่วมกันเนาะ
ดอกกันอ่อนๆงามๆครับนี่
เห็ดขอนเห็ดอิหยังก็ว่าเห็ดฟาง
เห็ดขอนเห็ดฟางแล้วเห็ดนางฟ้าครับผม
เห็ดฟางอยู่ข้างล่างเด้อครับผมบ่ได้เอาขึ้นมาครับ
แมนครับผม นี่นะครับมื้อนี้ก็โอเคว่าหมานเติบอยู่ครับผม
หมานตัวหมานอยู่บ้าน
<laughs> หมานอยู่บ้านครับผม ถ้าอากาศบ่หนาวมากนี่เห็ดขอนก็สิออกหลายครับเห็ดฟางก็สิออกหลายเนาะ
ครับ ไปบ่เว้าหลายอย่าห่างครับผม
แมนครับผม
พี่น้องมันท่าแกงอยู่ครับ
แมนครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบอลจะขอตัวลาไปก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนี่ยมาหนึ่งว่าสองบอลพาไปเก็บเห็ดหยังครับมื้อนี้ นี่นะครับผลงานทำนี่ถือว่าหมายนี้นะบ่าวเนาะ
ครับผม
นี่นะครับสำหรับคลิปนี้สองบอลขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
หากหน่อยหากหน้าเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
ฝากครับผม